มากันอีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลแล้วนะคะ รอบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่รัฐบาลแจกเงินให้ ห้าพัน บาทสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระ แล้วก็คนที่ถูกพักงานนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเลยใช้โทรศัพท์ทั้งหมด สาม เครื่องด้วยกัน ข้อที่จะทำให้ได้จริงๆ อันนี้มีเทคนิคนะคะ หนึ่ง โทรศัพท์มือถือต้องดีอ่ะ สอง เน็ตต้องแรงมาก สาม มึงต้องมีไหวพริบ แล้วก็แบบโอ๊ยทำไม่หยุดนะคะ นี่ดูลองดูวิธีการทำของเป้นะคะ ก็คือมีแค่สองมือ เพราะฉะนั้นแล้วอีกเครื่องนึงก็คือนานๆทำทีแล้วกันนะคะ สุดท้ายแล้วก็ต้องจบที่โทรศัพท์หนึ่งเครื่องแค่เครื่องเดียวนะคะ ดูวิธีการทำกว่าจะเข้าได้บอกเลยว่านี่คือหนึ่งทุ่มหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เราทำตั้งแต่หกโมงตรงนะคะ ก็เรียกได้ว่าสาหัสสากันเน็ตล่มกันเลยทีเดียว นี่ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ จนนี่ได้แล้ว อันนี้คือดีใจมากนะคะ ตอนที่ได้รอบนี้ แล้วก็มาที่รหัส โอ ที พี นะคะ ของเราดูง่ายๆจากโทรศัพท์มือถือที่เราลง และก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยด้วยเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบสี่นาที ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ